กลับเข้าสู่ในเบรกที่สองกับรายการสู้ชีวิตพิชิตกีฬาหน้าจอช่อง T Spotr เจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬากันครับมาในเบรกนี้เราไปติดตามความเคลื่อนไหวของสมาคมชาวปักใต้กับความรู้สู่ประชาชนด้านกฎหมายที่เขาแจ้งบอกเราให้มาติดตามดูมาพิสูจน์นั่นก็คือการให้ความรู้ทางกฎหมายแบบไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ทีมงานของเราและพี่เชาชาวลิตย่อมดอนมาที่ตั้งของสมาคมชาวปักใต้ซึ่งก่อนหน้านั้นบรรดาสมาชิกชาวใต้และประชาชนทั่วไปเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณที่ตั้งของสมาคมชาวใต้ดูแล้วน่าเลื่อมใสและพร้อมเพรียงกันดีครับ
เหมือนกันที่กับทางท่านนิพนธ์ได้มาเสนอแนะ เป็นโครงการ ในการช่วยเหลือการให้คำปรึกษา ชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยาก กับเรื่องข้อกฎหมายโดยผ่านมาทั้ง อยากจะเชิญชวน พี่น้องชาวปากใต้และก็มวลสมาชิกทุกๆท่านหรือประชาชนทั่วไปให้มาใช้บริการเพราะว่าในบางท่านเหตุที่ได้ไม่รู้เรื่องกฎหมายทางสำนักงานกฎหมายโดยการนำของท่านนิพนธ์สุขภิบาลประธานชมรม ทนายความชาวปากใต้ท่านก็เสียสละเวลามาเปิด วันที่ยี่สิบพรุ่งนี้เป็นวันวันที่เปิดแล้วครับแล้วก็วันอังคารกับวันพฤหัสที่ได้เปิดเป็น ให้ได้รับ บริการด้านประชาชนทางด้านกฎหมายทั่วไปครับท่านที่เดือดร้อนท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายหรือเดือดร้อนในบางสิ่งเราโดนรังแกหรือว่ามีปัญหาในบางสิ่งบางอย่างพวกเราสมาคมชาวปากใต้ยินดีที่จะน้อมรับใช้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำทางด้านกฎหมาย โดยความ ปิติยินดียิ่งที่ทางทนายความท่านบอกว่าจะไม่มีค่าใช้จ่ายให้คำแนะนำทุกอย่าง สิ่งใดที่เกิดขึ้นมาแล้วในสังคมที่ไม่ดีพวกเรายินดีที่จะรับใช้ในการช่วยเหลือประชาชนสังคมจะดีได้เพราะการ การนำของผู้หลักผู้ใหญ่สังคมจะดีได้ต่อเมื่อว่าพวกเราทุกๆท่านให้ความ สนใจให้ความดูแลให้การ อุดหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ทุกวิชาชีพมารวมกันแล้วก็ยังไงผมขอ เชิญทาง สมาคมกับทางตรงมาเป็นสมัครเป็นสมาชิกของผมนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านครับ
ขอบคุณนะครับ
ว่าด้วยชมรมทนายความชาวปากใต้ มาเป็นองค์คายพในการให้ความรู้ข้อกฎหมาย เพื่อเป็นทนายคลายทุกข์ เพื่อเป็นการแก้ข้อขัดแย้ง หรือดำเนินการชี้ช่องทางให้การช่วยเหลือในกระบวนการยุติธรรม ไปได้อย่างราบรื่นและมีความสุขกับพี่น้องประชาชนในระหว่างถูกดำเนินการ เพราะสังคมนี้ ในข้อกฎหมายนั้นมีความสำคัญครับ เพราะระหว่างทางเดินทางนั้นมีความทุกข์ทุกครอบครัว แต่ถ้ามีข้อกฎหมายถ้อยคำชี้แนะ และเป็นสถานที่ที่มีความน่าเชื่อถือ
สังคมจะอยู่ได้ต้องร่วมด้วยช่วยกัน เมื่อเห็นต่างมีข้อพิพาทต้องพึ่งกฎหมาย ก็ถือว่าเป็นกรอบที่ต้องดำรงชีวิตของผู้คนในเมืองณวันนี้ ในบริเวณงานนอกจากให้ความรู้สู่ประชาชนแล้ว ยังมีอาหารเครื่องดื่มคอยดูแลผู้ที่ร่วมงาน ก็ต้องขอบคุณเจ้าของงานในวันนี้ด้วยนะครับ
ก็จะกล่าวปิดประชุมด้วยนะ พอกำนันยศมาเนี่ยมันผิดไม่ได้ แล้วก็หลายท่านที่เคยมีศักยภาพ เชิญท่านกำนันยศให้คำแนะนำสักนิดนึงแล้วก็ ทำในภาพที่ขอของไว้นะขอของไว้นิดนึง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับท่านกำนันยศแก้วเกตครับ ท่านประธานขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบพระคุณครับ ท่านอำนวยอวยพรนะครับให้กับทีมชมรมนะครับที่ช่วย
ในที่สุดนะครับโครงการก็ได้เกิดขึ้นโดยท่านดรอนันต์ผลักดันโครงการนี้เต็มที่ก็ถือว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์กับประชาชนเราก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาประชาชนในทุกด้านนะครับไม่ว่าเรื่องกฎหมายแพ่งอาญาหรือว่าประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับเรามีทีมงานมีทนายความที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านนะครับมานั่งทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับสมาคมชาวปากใต้หรือว่าท่านจะอยู่แถวบริเวณไหนก็แล้วแต่หรือว่าจังหวัดใดแล้วแต่ถ้าท่านมาแถวนี้และท่านมีปัญหาในเรื่องอะไรก็แวะเข้ามานะครับเราก็ยินดีที่จะให้บริการให้คำปรึกษากับท่านนะครับ
และท่านแขกผู้มีเกียรติที่เสียสละเวลาอันดี
ประโยชน์ที่ ชาวใต้และก็ประชาชนทั่วไปที่ได้รับเนี่ยชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ยไม่มีความรู้นะครับทนายความของเราเนี่ยที่มาตั้งตรงนี้ให้คำปรึกษาเนี่ยจะให้คำแนะนำ ปรึกษาเรื่องกฎหมายนะครับ ให้ความรู้ด้านต่างๆนะครับว่าอยู่โดนเอารัดเอาเปรียบได้นะครับตรงนี้นะครับก็ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ทนายความนะครับในส่วนของ โดยการนำของท่านนิพนธ์นะครับ สุขพิบาลตัวนี้ที่ได้เสียสละนะครับนำทีมทนายความนะครับมาตั้งศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นเป็นเป็นนโยบายหลักของ สมาคมเราอยู่แล้วนะครับ
ประชาชนที่ไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายก็อีกเยอะ ชมรมทนายความชาวปากใต้ของเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยเติมเต็มให้กับสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเพื่อให้ประชาชนที่มีปัญหาหรือมีความเดือดร้อนทางด้านกฎหมาย เราไม่เลือกเฉพาะว่าเป็นคนภาคใต้ คนภาคไหนก็สามารถที่จะเข้ามาขอรับความช่วยเหลือจากเราได้นะครับ ในวันอังคารวันพฤหัสที่เราตั้งไว้ นอกเหนือจากนี้เราก็ยังมีแนวทางที่จะเพิ่มช่องทางให้ติดต่อได้ทุกวันนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ทาง ชมรมทนายความชาวปากใต้จะได้ไปพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
เตจะคะเมตรุวนะคะเนเกนวัตุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทะละวิสเมยักขคันตปนาคา
ไม่ว่าชาวใต้หรือว่าประชาชนทั่วประเทศให้ได้รับประโยชน์ มากที่สุดในด้านกฎหมายนะฮะแนะนำความรู้แล้วก็ ช่องทางในการไกล่เกลี่ย
ที่สมาคมชาวปากใต้แห่งนี้เนี่ยนะครับ เป็นศูนย์รวมที่จะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับแล้วโครงการที่จะตั้ง ศูนย์ให้คำปรึกษาทางกฎหมายก็ดีหรือศูนย์ไกล่เกลี่ยก็ดีเนี่ยเป็นนโยบายหลักของท่านนายกสมาคมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
ด้วยจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจครับสอดคล้องกับวัตถุประสงค์และนโยบายของทางนายกสมาคมพลเอกสุรเชษฐ์หักพานครับก็คงจะ ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีครับผมครับ
เสียงจากสมาชิกและประชาชนทั่วไปที่เห็นพ้องต้องกันการให้บริการและเป็นประโยชน์แบบไม่มีค่าใช้จ่าย และในช่วงหน้าเราจะไปติดตามการแข่งขันฟุตบอลที่ช่วยเหลือซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับเด็กต่างจังหวัดครับ
น้องๆยังไม่มีคอมพิวเตอร์ จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อร่วมทำบุญเพื่อ อ อมอบคอมพิวเตอร์ให้กับน้องๆนักเรียนนะครับที่บ้านเกิดครับผม